อ่าในที่สุดกูก็ได้แล้วสิไอ้เหี้ยดูดิอีโอ้โอ้ยเบิดคำสิว่าโอ้ยคือผมอ่ะใช้เวลาหาสามวันใช่ไหมโอ้โหคือผมได้วีนัทสองอ่ะก็มันจะมีเออวิธีได้ใช่ไหมไอตัวนี้ MEME TROLL วิธีได้ก็คือเราต้องไป trader ใช่ไหมที่มันอยู่ในต้นไม้ที่มันจะเกิดตั้งแต่เออเซิร์ฟเวอร์เปิดหกนาทีขึ้นไปถึงจะเกิดอ่าฮะแล้วมันจะมีแล้วมันจะมีของให้แลกแล้วก็แลกถ้าเราโชคดีอ่ะเราจะได้เออถ้วยมีมเลยแต่ผมอ่ะได้ถ้วยคนสองเท่าก็คือถ้วยของไอตัววีนัทนั่นแหละซึ่งผมไม่ต้องการไงแล้วผมได้สองรอบอ่ะครั้งแรกเว้ยคือแบบท้ออ่ะครั้งที่สองยิ่งท้อครั้งที่สามนี่คือแบบกูดีใจจนขี้แตกอ่ะเออโอเคมันก็จะเป็นมีมครับถ้วยสีเขียวๆแล้วก็จะมีมีมออกมาแบบนี้ก็จะได้ MEME TROLL หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเราจะมีมครับเชี่ยกระโดดหลบได้เกินมันในมอยมันในมอยมันใน skill แรกก็จะเป็นการนี่แหละขวานไปเอ่อเอาของฟรีไหมเพื่อนเฮ้ยเอาของฟรีไหมเออได้ไหมเออเป็นมิสเตอร์บีทเฮ้ย skill แรกเข้าร้อยยี่สิบห้าเอ้ยนี่เนาะมันก็จะได้เรื่อยๆเลยเหมือนจะ cooldown เท่าไหร่น่าจะไม่ถึงวิแหละประมาณศูนย์จุดกว่าวิอะทะลุกำแพงได้แต่โคตรโกงอะเราก็ต้องไปหากับ trader เนาะถ้าเราอยากได้ถ้วยมันมันไม่ได้หาจาก mystery ครับเนาะหรือว่าถ้วยลึกลับอะที่อันนั้นอะคนมันเข้าใจผิดกันเยอะเพราะว่ามันเขียนว่าเพราะว่าผู้สร้างเขาเขียนว่าแค่เออ MEME TROLL หาได้นี่ไง MEME TROLL ตอนนี้หาได้อืม skill ที่สองเข้าสี่ร้อยและถ้าเราถ้าเรายิงได้หนึ่งร้อยนัดอะโดยที่ไม่ตายอะเราจะได้ achievement เลยนะเออก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ MEME TROLL วันไหนวอยวันไหนเตอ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 เนี่ยเข้าสี่ร้อยเอามาไอ้นี่ได้สองช็อตแล้วไอ้ สี่ เอา เออ แค่นี้แหละสำหรับ meme troll คือหายากที่สุดในเกมแล้ว จริงๆมันมีตัวอื่นที่หายากเลยแต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมีมูลค่าสูงที่สุดแล้ว จริงๆไอ้พวกตัวอีเวนต์อ่ะมันจะมีมูลค่าสูงกว่า แต่คนมันชอบ แต่ไอ้เวอร์ชันเก่าอ่ะไอ้ตัวนี้หายากที่สุด แต่เวอร์ชันใหม่มันหาง่าย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาออกตอนไหน รีบๆกันล่ะ และมันทำโคตรยากเลย ผมบอกเลยกว่าจะได้มาสักอันเนี่ย แต่อันที่คุ้มที่สุดก็คือมันต้องใช้ถ้วยหัวใจใช่ไหม ซึ่งไปซึ่งต้องหลบเลเซอร์ ซึ่งผมหลบได้ ต้องใช้ห้าอันอะแล้วแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่แบบสามารถเอาได้รัวๆ คือมันเอาเอาได้แค่อันเดียวอะแล้วก็จะโดนวาร์ปออกมา ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่คือเอาได้เยอะมาก โอเค แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ มันจะมีใช้ไอ้ถ้วยนั้นสามอันใช่ไหม แล้วก็ flaming oil เนี่ย ก็คืออันเนี้ย เหตุผลที่มันยากก็คือมันต้องใช้ night เออ น้ำยา night นะ ตรงนั้นนะ ผมบอกเลยตัวนี้ปั่นประสาท คือมันได้รัวๆ นี่ มันต้องใช้ shower ครับเจ็ด คือแบบแค่ตัวแค่อันเดียว ผมผมเรียกไม่ถูกนะ เออ อย่าเรียกตาม ผมแค่ เนี่ย ต้องใช้ที่จริงมันอ่านว่าถ้วยเศร้า เออ เรียกว่าถ้วยเศร้านั่นแหละ เพราะมันแปลไทย <laughs> จาก Google Translate เออ ก็จะอันนี้เนาะ ต้องใช้ Mystery ครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม ใช่ไหม เออ ไม่รู้อะ อย่า อย่าเชื่อผม ต้องใช้เลือดห้า ซึ่งเลือดก็จะตกมาจากท้องฟ้า แต่ถ้าอยากคราฟเลือดก็ได้ แต่ต้องหาน้ำมันห้า เหตุผลที่มันยากเพราะว่ามันไม่ได้ตกรวมกัน มันตกกระจายทั่วๆแบบ เออ แล้วมันก็จะหายทุกๆสองนาทีด้วย เออ ที่ผมอธิบายมานี่ไม่มีอะไรหรอก อยากให้คลิปมันยืดยาวมาก <laughs> และนี่ก็คือ how และนี่ก็คือรีวิว มีม ฉันแค่เหนื่อย อะไรวะ อ่า ไม่อะ ไม่เอา ผมได้ ใครจะมาแลก meme troll กับผม ผมไม่ให้ครับ จนกว่าคุณจะมีของที่ผมต้องการ ถ้าคุณอยากได้ meme troll จากผมใช่ไหม เออ ติดต่อผมมาได้ ต้องใช้ flaming oil เก้าอัน เออ แค่นั้นแหละ ผมให้เลย meme troll <laughs> มูลค่าสูง เพราะ เพราะว่าผมกว่าจะได้ meme troll มาเนี่ยโคตรยากเลย คือผม fail สองรอบอะ ครั้งแรกผมได้ ได้ไอวีนัทใช่ไหม หนึ่งครั้ง แล้วครั้งที่สองก็ได้ไอวีนัทอีก ครั้งที่สามกว่าจะได้ โอ้โห โอ้สีห้องไห้ คือแบบมันมีโอกาสห้าสิบห้าสิบอะ แต่เราแบบโชคร้าย ผมก็เคย ผมก็ทำดีด้วยนะ ผมก็คิดว่าถ้าการทำดีเนี่ยมันอาจจะได้ก็ได้ ทำดีที่ไหนไม่ได้เลยอะ โอ้โคตรแย่เลย เออ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็มีแค่นี้แหละสำหรับ meme troll ตัวที่น่าจะหายากที่สุดในเกม แต่จริงๆเอสนี้หายากกว่าเยอะ โอเค แค่นี้แหละ ลาก่อน